何だったんだ今のは。
そろそろ食らうか、レスピラ。
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงบารากันลุยเซนบาน ราชาแห่งฮูเอกูมูโดกันครับ บารากันลุยเซนบานหรือเซกูโดเอสปาดาบารากันลุยเซนบาน เขานั้นเป็นเอสปาดาลำดับที่สอง ปรากฏเป็นชายสูงอายุที่มีฟราเชียนหกตนคอยรับใช้ ในอดีตเขานั้นเป็นราชาของฮูเอกูมูโด แต่กลับถูกกลลวงจากดาบฟันวิญญาณของไอเซน จนทำให้เขาต้องขายวิญญาณและมาเป็นสมุนของไอเซน ซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้ถูกสังหารด้วยน้ำมือของซุยฟุงและฮัทครับ ต่อมาในด้านพลังและความสามารถของเขานั้น บารากันสามารถใช้ความสามารถพื้นฐานของอรันคระดับเอสปาดาได้เต็มที่ อีกทั้งเขานั้นยังมีความสามารถในการเร่งอายุของทุกสิ่งที่เขาสัมผัสได้ ดูจากในตอนที่เขาแตะแขนซ้ายซุยฟง จนทำให้กระดูกแขนนั้นหัก และสร้างความเสียหายให้กับซุยฟงได้ครับ อีกทั้งเขานั้นยังเป็นคนที่มีทักษะด้านการต่อสู้ที่สูงมาก รวมถึงมีไหวพริบสูงขั้นที่ว่าสามารถรับมือกับกลยุทธ์รูปแบบต่างๆของซุยฟงได้เลยล่ะครับ ส่วนในด้านดาบฟันวิญญาณของเขานั้นมีชื่อว่าอาโรกานเต้ โดยจะปรากฏออกมาเป็นลักษณะของขวานขนาดใหญ่ ซึ่งในตอนแรกตัวดาบนี้จะถูกบารากันเก็บไว้ภายในบัลลังก์ของเขาครับ ส่วนในร่าง Resurrection ของเขานั้น หลังจากเขาพูดคำปลดปล่อยว่าจงเปื่อยสลาย ตัวดาบจะมีออร่าออกมาและกัดกินตัวเขาพร้อมกับเปิดเผยรูปร่างของเขาที่กลายเป็นโครงกระดูก และสวมใส่ด้วยชุดสีม่วงเข้ม ซึ่งชิ้นส่วนจากหน้ากากของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นมงกุฎครับ ในร่างนี้เขามีอาวุธเป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายเคียวสีดำและมีคมอยู่ในทุกๆด้าน อีกทั้งในร่างนี้บารากันจะสามารถทำให้ทุกอย่างรอบๆตัวเขาเปื่อยสลายได้แม้กระทั่งตึกอีกด้วยครับ ส่วนท่าโจมตีที่เราเห็นในร่างนี้นั่นก็คือเรสปีรา ซึ่งจะเป็นการปล่อยอนุวิญญาณสีดำเข้าโจมตีร่างผู้อื่นจนทำให้เปื่อยสลายและตายไปในที่สุดครับ
スピラ。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ